สอง ออปชั่นแปลกๆ ใน Nissan March หรือ Meca โฉม เค สิบสาม ที่แม้ว่า ไมเนอร์ Change เมืองไทยก็ไม่ได้เห็น เริ่มจากไฟหน้ารุ่น ไมเนอร์ Change มาแบบทรงใหม่ พร้อมกับหลังคากระจกที่ไม่สามารถเปิดรับลมได้ ตลอดจนล้อฝาครอบ สิบห้า นิ้วทรงอ้วน หรือล้ออลลอย สิบหก นิ้วที่ดูปราดเปรียวมากๆ จัดคิ้วกันกระแทกด้านข้างมาให้ และไฟตัดหมอกหลังที่หลายคนบอกว่าอย่ามาละดีแล้ว ภายในจัดเครื่องเสียงแบบจอสัมผัส หรือแบบธรรมดาที่ติดตั้งบลูทูธมาให้ จัดพวงมาลัยหุ้มหนัง และปุ่มคุมเครื่องเสียงที่มีปุ่มโทรศัพท์ตลอดจน cruise control แบบปกติ ใส่ไฟหน้าและที่ปัดน้ำฝนออโต้ เบาะคนขับเสริมที่พักแขน และเบาะผู้โดยสารที่เปิดออกมาใส่กระเป๋าหิ้วได้ แถมเข็มขัดนิรภัยยังสามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วย ส่วนเบาะหลังสามารถตีลังกาเพื่อเก็บของได้เยอะขึ้น ส่วนผ้าเบาะมาแบบเกรดดีแถมยังมีสีใหม่ที่หลายคนยังไม่ชินตา มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า กล้องหลัง ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ในสเปคญี่ปุ่นมาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส ที่มาช่วงโค้งสุดท้ายพอดี จัดระบบควบคุมการทรงตัว และถุงลมเต็มๆถึง หก ลูก สามารถดูองศาล้อที่จอ เอ็ม ไอ ดี ได้เลย อีกทั้งขุมพลังยังมีมากกว่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง อีกต่างหาก พร้อมเวอร์ชัน Nismo ที่เน้นแต่งแรง หรือจะเป็นเวอร์ชัน ไมเนอร์ Change ของสเปคเม็กซิโก แล้วคุณล่ะ อยากให้ Nissan March ในไทยมีอะไรบ้าง หรือถ้าเกิดใส่ออปชั่นพวกนี้แล้วเป็นอย่างไรก็มาคุยกันได้เลยนะครับ